สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมๆนะเจ้า <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ครูนูก็มีความรู้ดีๆมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะใครที่ได้เจอครูนูนะคะรู้ได้เลยว่าเราอ่ะพัฒนาความรู้นะคะพัฒนาความก้าวหน้าพัฒนาสติปัญญาของเรานะคะพัฒนาความคิดพัฒนา mindset เนาะเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูนูชื่นชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่าการที่เราต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นนะคะถ้าวันนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนโลกภายในของเราได้เราไม่มีทางสำเร็จยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้อย่างแน่นอนค่ะเลยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการแบบศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองทั้งโลกภายในและภายนอกนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะครูนูก็นำความรู้ดีๆนะคะเกี่ยวกับความก้าวหน้าในชีวิตมาฝากกันกับทุกคนในวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะโลกนี้ยุคนี้เนาะมันเป็นอะไรที่โคตรง่ายนะคะฉะนั้นในเมื่อครูนูรู้ว่ามันง่ายอ่ะแต่ยังมีคนอีกมากมายอาจจะคิดว่ามันยากหรือว่ามันทำแล้วมันดูจะเป็นเป็นไม่ได้หรือเปล่านะคะนั่นเป็นเพราะว่าเราอ่ะที่อดีตที่ผ่านมาอย่างครูนูเองนะคะชีวิตที่ผ่านมาเราไม่เคยได้รู้เรื่องแบบนี้แต่วันหนึ่งเราได้มารู้มันยิ่งทำให้เรารู้สึกมั่นใจและแบบโคตรมีพลังที่ต้องการทำความฝันของเราให้เป็นจริงและทุกความก้าวหน้าของเรานั้นเรารู้ว่าถ้าใครที่เขาต้องการความก้าวหน้าและต้องการพัฒนาตัวเองเขาได้มาฟังเราเขาได้รับพลังจากเราเขาเองก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองและเรียนรู้ที่จะพาตัวเองไปสู่เส้นทางความฝันความก้าวหน้าในสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวครูนูขอแชร์แบ่งปันตัวเองออกไปด้วยนะคะทุกครั้งที่คุณได้ออกมาไลฟ์ออกมาปลดล็อกให้กับผู้คนหรือแม้กระทั่งปลดล็อกให้กับตัวคุณเองนี่แหละ <laughs> มันโคตรสำคัญนะคะที่สำคัญจุดแรกเลยก็คือสำคัญกับตัวคุณเองนี่แหละค่ะทำให้ครูนูมีความสุขทุกครั้งนะคะที่ได้ออกมาทรงพลังนะคะ ครูนูครูครูนู <laughs> ได้ไปฟังคลิปอาจารย์บัณฑิตคลิปหนึ่งนะคะอาจารย์บัณฑิตบอกว่าการทำคอนเทนต์ในยุคนี้บางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่แบบมีความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วเนาะมันก็เลยทำให้ครูนูกลายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเหมือนที่อาจารย์บอกนะคะเดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะแชร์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 นะคะแชร์ออกไปนะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะได้อะไรได้ความสุขนะคะได้ปัญญาเพิ่มเติมมากมายและคุณก็สามารถได้รับเงินทองมากมายเข้ามานะคะตอนแรกๆทำก็อาจจะมีความรู้สึกอุ้ยทำไมฉันก็ต้องการอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางอย่างมันก็ยังไม่มาเลยก็ไม่เป็นไรก็ทำมันต่อไปนั่นแหละค่ะเพราะว่าคุณยิ่งทำคุณก็ได้นะคะเดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะครูนูให้ทุกๆวันก็ได้นะคะว่าตัวเองพัฒนาตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมนะคะซึ่งถ้าวันนี้เราไม่ได้ออกมาให้เราก็ไม่มีทางที่จะพัฒนาตัวของเราเองได้ดีอย่างแน่นอนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวตะกี้พูดถึงว่าอาจารย์บัณฑิตบอกว่าการทำคอนเทนต์ยุคนี้ใครหลายๆคนมีความรู้สึกว่าการทำคอนเทนต์ทำไมมันวุ่นวายมันปวดหัวอะไรแบบนี้คะ ถ้าเราคิดแบบนั้นเราก็จะไม่มีทางที่จะออกมาทำคอนเทนต์ไม่มีทางที่จะออกมาสร้างแบรนด์ไม่มีทางที่จะออกมาให้นะคะเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะคะแต่ ครูนูนะคะได้ฟังอาจารย์บอกว่าถ้าเราคิดว่าการทำคอนเทนต์มันเท่ากับการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าบางครั้งเราต้องการทำบุญแต่เราไม่ได้ไปทำที่วัดนะคะแต่เราสามารถให้มหาปัญญาออกไปนี่ถือว่าเราได้บุญมหาศาลเลยนะคะถึงแม้ตอนที่คุณให้อ่ะยังไม่มีใครมาเห็นยังไม่มีใครมาดูนะคะแต่คุณสามารถที่จะให้ออกไปก่อนเพราะเขาจะมาชมย้อนหลังอย่างแน่นอนค่ะเขาคุณก็ได้บุญทุกครั้งนั่นแหละที่คุณให้นะคะยิ่งคุณมีความสุขคุณก็ยิ่งจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะใครที่รู้อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้ามันคืออะไรนะคะเมื่อก่อนครูนูก็ไม่รู้ค่ะแต่พอได้ก้าวมาเป็นครูนูนะคะได้รู้สิ่งที่เราไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะและทำให้เรารู้สึกว่าเราโคตรโชคดีนะคะฉะนั้นแล้วสิ่งแรกเลยนะคะจุดเริ่มต้นมาจากการที่เราคบกัลยาณมิตรนะคะ กัลยาณมิตรในที่นี้ก็หมายความถึงเพื่อนของเราเช่นกันค่ะคนรอบตัวเราที่เราคบหานะคะวันนี้ถ้าคุณยังคบคนที่เวลาที่เจอหน้ากันนะคะแล้วพูดถึงคนนะคะพูดถึงสิ่งอื่นนะที่แบบไม่ได้คิดถึงไอเดียไม่ได้พูดถึง ความคิด mindset การพัฒนาตัวเองความก้าวหน้าแบบเนี้ยมันหมายความว่ากัลยาณมิตรแบบนั้นนะอาจจะไม่ทำให้คุณก้าวหน้าเลยได้เลยค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าถ้าคุณต้องการมีความก้าวหน้าในชีวิตคุณต้องคบหากัลยาณมิตรที่ทำให้คุณผลักดันให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองและก้าวหน้าพัฒนาในทุกๆวันทุกๆวินาทีเลยค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะถือว่าใครที่มาคบเราหรือว่า บัวรู้จักกับเราเราโชคดีมากๆที่ได้รู้จักกันนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เราได้เข้ามายืนอยู่โลกโซเชียลและมีได้รับความรู้ต่างๆมากมายและยิ่งรู้ว่าอ๋อเมื่อก่อนนะที่ชีวิตที่ผ่านมาเวลาที่เราคบเพื่อนหรือว่าคบกัลยาณมิตรทุกครั้งที่เจอหน้ากันนะเรามักจะพูดถึงคนอื่นเสมอค่ะ เพราะการพูดถึงคนอื่นก็เหมือนกับการนินทานั่นเองนะคะนั่นก็เป็นนิสัยหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคนธรรมดาทั่วไปทำกันเนาะแต่วันนี้รู้ไว้เลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองคุณต้องคบกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่เขาเวลาที่เราเจอหน้ากันจะไม่พูดถึงใครเลยค่ะพูดถึงแต่ไอเดียใหม่ๆไอเดียดีๆไอเดียที่สร้าง ชีวิตสร้างสิ่งที่ดีงามใน อนาคตของเรานะคะพูดถึงความคิดการปรับเปลี่ยน mindset การพัฒนาตัวเองถึงความก้าวหน้าต่างๆมากมายค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่า คุณต้องการมีความก้าวหน้าในชีวิตแต่คนรอบตัวคุณหรือว่าเพื่อนที่คุณคบนะคะเขายังพาคุณนะคะไปพูดถึงเรื่องที่มันแบบไม่ได้ประเทืองปัญญาหรือว่าพูดถึงสิ่งที่ทำแล้วให้ตัวเองอ่ะยิ่งยิ่งเราพูดถึงสิ่งไหนสิ่งนั้นมันจะกลับเข้าตัวเราอย่างแน่นอนค่ะเมื่อก่อนครูนูก็ไม่รู้นะคะแต่พอได้มาเรียนรู้การแบบทำงานบนออนไลน์เราได้อยู่ใกล้คนสำเร็จเนาะได้เจอกัลยาณกัลยาณมิตร <laughs> ที่ดีนะคะคบคนห้าคนนะคะที่เขาสามารถนะคะทำให้คุณไปถึงความก้าวหน้าไปถึงฝั่งฝันที่คุณต้องการนะคะไม่ต้องไปคบแบบเอาตัวติดตัวก็ได้ค่ะแค่คุณเข้าไปเสพเขาไปดูไปซึมซับวิธีการวิธีคิดของเขาวิธีพูดของเขานะคะว่าวันหนึ่งเขาพูดเรื่องอะไรวันหนึ่งเขาต้องทำอะไรบ้างแบบนี้มันก็จะยิ่งทำให้เราพัฒนาตัวเองและก้าวหน้าขึ้นในทุกๆวันค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในกลุ่มคนที่แบบพูดถึงแต่คนอื่นนะคะเพราะทุกครั้งอ่ะถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มคนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นเนาะยิ่งอย่างครูนูเมื่อก่อนเราก็เคยมีทุกคนมีหมดเลยค่ะครูนูเชื่อนะคะว่าเวลาที่เราเจอเพื่อนหรือว่าเจอใครก็ตามไม่ได้เจอกันนานๆบางครั้งพูดถึงตัวเราและพูดถึงคู่เพื่อนเพื่อนด้วยกันแล้วก็ยังไปพูดถึงคนอื่นอีกต่อไปนะคะ <laughs> นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆฉะนั้นวันนี้ถ้าเราได้เจอใครนะคะเราต้องพูดถึงแต่เรื่องไอเดียพูดถึงแต่ความคิดการปรับเปลี่ยน mindset และคบเพื่อนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถคบคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตยังล่องลอยยังคิดไม่ออกว่าชีวิตฉันจะต้องทำยังไงชีวิตของฉันต้องการสิ่งไหนต้องการเป็นอะไรนะคะนั่นหมายความว่าชีวิตของคุณก็จะเป็นแบบนั้นนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งแรกเราต้องเลือกคบเพื่อนคบกัลยาณมิตรที่ผลักดันให้เราไปสู่ความสำเร็จนะคะทุกครั้งที่เจอหน้ากันหรือว่าคุยกันแบบไหนก็ตามค่ะต้องพูดถึงคนอื่นเท่านั้นนะคะ ครูนูเมื่อก่อนไม่เคยรู้ค่ะแต่พอเราไปอยู่ใกล้คนสำเร็จไปเสพคนสำเร็จถึงได้รู้ว่าทุกครั้งอ่ะที่เขาออกมาสอนออกมาไลฟ์ส่งต่อให้กับเราอ่ะเรารับรู้ได้ถึงพลังเขาที่เขาอ่ะไม่เคยพูดถึงคนอื่นเลยเขาจะพูดถึงแต่ไอเดียทั้งนั้นนะคะไอเดียดีๆความคิดดีๆที่จะพาเราไปสู่อีกก้าวหนึ่งของอนาคตของเรานะคะแล้วก็สิ่งที่สองเลยในวันนี้นะคะจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าในชีวิตของคุณนะคะก็คือวันนี้นะคะหลายคนนะคะขังตัวเองไว้กับความไม่รู้ค่ะ ความไม่รู้นี่ก็คือสิ่งที่อย่างเช่นวันนี้เราอดีตที่ผ่านมาอย่างครูนูนะคะแล้วก็ทุกคนน่ะที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์หรือว่าอยู่บนโลกโซเชียลบางสิ่งบางอย่างเราไม่ยอมที่จะเปิดใจเพราะว่าเราคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้สิ่งสิ่งนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะคะมันดูคาดมันไม่ดูคาดไม่ถึงเลยอ่ะแล้วเป็นสิ่งที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอแบบนี้นะคะแต่วันนี้ถ้าเรารู้นะคะอย่างเช่น ครูนูและทุกคนที่ขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลได้มาอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จเรามาได้เห็นได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเอ้าสิ่งนั้นมันก็เป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอมันเป็นจริงหรือเปล่ามันเป็นไปได้เหรอแบบนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณยังขังตัวเองอยู่กับความไม่รู้นะคะมันจะทำให้คุณมีชีวิตอยู่แบบเดิมๆค่ะและถ้าเราต้องการก้าวหน้าในชีวิตเราต้องเปิดสมองของเราเปิดใจของเรานะคะให้เห็นถึงสิ่งที่เราไม่เคยพบเราไม่เคยเจอนะคะและก็เห็นถึงสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะเห็นถึงความที่เรามีความสุขอันนั้นแบบนั้นเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกแบบนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะคะแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะคะหรือว่าเราอ่ะเอออาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะแต่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะฉะนั้นแล้วจงเปิดใจเปิดสมองของคุณให้ยอมรับในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นไม่เคยเจอและคาดไม่ถึงนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกแห่งความสำเร็จบนโลกแห่งความเป็นไปได้คุณจะเห็นเรื่องราวต่างๆมากมายที่คุณไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้มันก็มีอยู่ด้วยเหรอนะคะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้คุณเปิดใจตัวเองนะคะเปิดสมองตัวเองคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ก้าวหน้าขึ้นอีกแน่นอนค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองนะคะว่าฉันก้าวหน้าและกระโดดมาไกลมากๆนะคะมันเลยทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เห็นตัวเองอ่ะพัฒนาเลยทุกคนเลยเห็นครูนูทำทำทำนั่นเพราะว่าเราพัฒนาจากโลกภายในนะคะฉะนั้นแล้วทำมันต่อไปค่ะทุกคนถ้าคุณไม่ยอมที่จะเรียนรู้คุณไม่ยอมที่จะรับฟังสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงๆแล้วความไม่รู้เป็นอะไรที่แพงมากๆเลยค่ะทุกคนดังนั้นแล้วรู้ไว้เลยนะคะว่าถ้าคุณได้มารู้ในสิ่งสิ่งนี้มันโคตรที่จะพาชีวิตของคุณก้าวหน้าไปอย่างแน่นอนค่ะ อ่าแล้วก็สิ่งที่สามเลยนะคะถ้าเราต้องการความก้าวหน้าในชีวิตคุณต้องเริ่มต้นฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะจากสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวคุณมากที่สุดนะคะอย่างเช่นวันนี้หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันก็ต้องการความก้าวหน้านะแต่ฉันยังไม่รู้ที่จะเริ่มต้นยังไงนะคะอ่ะง่ายๆเลยค่ะยุคนี้ยุคออนไลน์ถ้าคุณได้มาเจอครูนูนะคะคุณสามารถพัฒนาตัวเองโดยการที่เห็นหรือว่ารู้บางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นได้มาฟังไลฟ์ครูนูวันนี้แล้วรู้สึกว่าฉันได้รับความรู้อ่ะนำสิ่งสิ่งนี้มาส่งต่อได้ค่ะง่ายๆเลยอย่างครูนูเองนะคะแรกๆที่ต้องการความก้าวหน้าในชีวิตนะคะครูนูก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์และเราก็นำสิ่งสิ่งนั้นมาส่งต่อมาถ่ายทอดเลยค่ะตั้งแต่วันนั้นเราเลยเห็นตัวเองพัฒนาและก้าวหน้าขึ้นในทุกๆวันนะคะเพราะว่าเราได้เริ่มต้นฝึกฝนค่ะเพราะไม่มีสิ่งไหนที่จะได้มาแบบฟรีๆนะคะทุกคน จริงๆ และคำว่าฟรีนะไม่ใช่ว่าได้มาแบบไม่ต้องแลกอะไรนะคะ มันต้องแลกทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลาค่ะ ถ้าคุณต้องการมีความก้าวหน้า คุณก็ต้องลงมือฝึกฝนตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ โดยการทำนะคะ ในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้นะคะ บางคนมีความมีความสามารถมากมาย แต่ไม่รู้ที่จะเอาอะไรก่อนทำยังไงดีก่อนนะคะ คุณก็แค่ดึงมาสักจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเก่งนะคะ คุณมีความสามารถนะคะ คุณต้องการชีวิตของคุณแบบไหน คุณก็ทำในสิ่งสิ่งนั้นได้เลยทันทีนั่นเลยค่ะ เพราะเราต้องแลกด้วยการลงมือทำแลกด้วยการเรียนรู้ แลกด้วยการฝึกฝนทั้งนั้นค่ะ แลกด้วยการทุ่มเททั้งนั้นนะคะ คนสำเร็จทุกคน คนที่ก้าวหน้าทุกคนไม่ใช่เขานอนอยู่เฉยๆ แล้วเขาสำเร็จนะคะ ทุกคน ฉะนั้นแล้วจงรู้ไว้เลยว่า วันนี้ถ้าเราต้องการสิ่งใด เราก็ต้องเริ่มต้นทำเริ่มต้นฝึกฝนค่ะ ครูนูเองยังไงทำไมครูนูถึงเชื่อมั่นในตัวเองว่าครูนูสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เพราะเราได้เริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่เรายังไม่พร้อม เริ่มต้นวันแรกจากที่เรารู้สึก เราก็ยังไม่มีอะไรแต่พอเรายิ่งทำเรายิ่งมีเรายิ่งเพิ่มแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้เราเห็นทุกความก้าวหน้าของตัวเอง มันเลยทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ทุกคนอยากก้าวหน้าคุณจะต้องทำให้ตัวของคุณเอง ภาคภูมิใจในตัวเองก่อน ไม่ต้องไปสนใจใครค่ะ สนใจแต่ตัวคุณให้ได้ให้มากที่สุด เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องทำเพื่อตัวเราเองก่อน ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำเพื่อตัวของเราเองได้ เราก็ไม่มีทางที่จะส่งต่อความสำเร็จให้กับใครได้อย่างแน่นอนค่ะ อ่า ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้จุดเริ่มต้นของความก้าวหน้ามีสามอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่นำไปทำหรือว่านำไปเรียนรู้นะคะ หรือว่าไปศึกษาเพิ่มเติม คุณสามารถที่จะพาตัวเองก้าวหน้าได้อย่างไกลอย่างแน่นอนค่ะ ครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รักการเรียนรู้ รักการช่วยเหลือ รักการแบ่งปันและเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองเนาะ <laughs> มันเลยทำให้ครูนะคะ รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ทำอ่ะมันทำให้เรามีความสุขทุกครั้งเนาะ ฉะนั้นแล้วสิ่งแรกเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้ว่าอ่าคุณจะพัฒนาคุณจะก้าวหน้าได้ยังไง ก็คือกัลยาณมิตรของคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าเพื่อนของคุณนะคะ วันนี้ดูเลยนะคะ อ่ารอบๆตัวของคุณนะคะ ที่ทำงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม คนที่คุณคบอยู่ในตอนนี้เวลาที่เจอหน้ากันน่ะพูดถึงอะไรพูดถึงเรื่องไหนนะคะ พูดถึงคนหรือเปล่านะคะ การที่เราแบบจับกลุ่มพูดถึงคนมันก็หมายความว่าเรานินทานั่นเองค่ะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วครูนูนะคะ เมื่อก่อนครูนูก็เคยเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนเป็นหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเรารู้เท่าทัน เราปรับเปลี่ยนตัวเองมันก็ไม่ได้ยากมันง่ายๆสบายๆเองค่ะ ฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่ากัลกัลยาณมิตร <laughs> ที่เราควรคบนะคะ ก็คือเราต้องคบคนที่พูดถึงไอเดีย พูดถึงความคิด พูดถึงการปรับเปลี่ยน mindset และพูดถึงไอเดียที่มันสร้างสรรค์นะคะ และต้องคบคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ไม่ใช่ว่าคบเพื่อนแต่ละคนคบกัลยาณมิตรแต่ละคนที่ไม่รู้ว่าเลยว่าชีวิตวันข้างหน้าฉันจะเป็นยังไงนะคะ ไม่เคยตั้งเป้าหมายในชีวิตเลยนะคะ <laughs> คุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นแหละเห็นไหมว่าชีวิตของเราเนาะก็เหมือนเขาว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครคบอาจารย์บัณฑิตก็สำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนเนาะ <laughs> ง่ายๆเลยใช่ไหมคะครบคบครูบาอาจารย์ของเรานะคะ ถ้าวันนี้คนรอบตัวของเราอาจจะยังมีความคิดมี mindset ที่ไม่ตรงกันกับเรา เราก็แค่เอาตัวเรามาเสพมาอยู่ใกล้คนสำเร็จ อยู่ใกล้คนที่มีไอเดียดีๆ ให้กับเราปลูกฝังหรือว่าถ่ายทอดนะคะ พลังงานดีๆ ถ่ายทอดความรู้ดีๆ ถ่ายทอดความก้าวหน้าให้กับเราง่ายๆเลยนะคะ ยุคนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะ วันนี้อย่าขังตัวเองไว้ด้วยความไม่รู้นะคะ เพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาครูหนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ กฎกฎความร่ำรวยหรือว่ากฎสัจธรรมอะไรแบบนี้เนาะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันดูแบบ ไม่น่าเชื่อมันดูแบบ ไม่ใช่หรอกคาดไม่ถึงหรอกอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยพบไม่เคยเจอนะคะ แต่วันนี้เรารู้ว่าความไม่รู้มันโคตรแพงเลยค่ะ ถ้าคุณยังไม่เปิดหัว ไม่เปิดสมอง ไม่เปิดหัว <laughs> ไม่เปิดสมอง ไม่เปิดใจของคุณนะคะ ให้รับรู้ในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นไปได้หมดค่ะ ขอเพียงแค่ใจเราเชื่อนะคะ ถ้าเรารู้แล้วเราก็แค่นะคะ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน เห็นสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้มันง่ายเสมอ และก็เห็นในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ถึงทุกอย่างนะคะ ง่ายๆครูนูชื่นชอบมากๆเลยในเรื่องนี้นะคะ เลยเป็นคนหนึ่งที่รักการช่วยเหลือรักการแบ่งปันเลยออกมา เพราะรู้ว่านี่แหละเป็นเส้นทางเดียวที่จะพาฉันไปสู่เส้นทางความฝันและเป้าหมายของฉันนะคะอ่าฉะนั้นเราเปิดใจแล้วเราก็ต้องเรียนรู้นะคะ และรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้และมันง่ายทุกอย่างทุกทางเลยค่ะ ถ้าคุณแค่เปิดใจและรับเอาสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาไว้ในหัวในหัวใจของคุณนะคะ เราต้องเปิดสมองเปิดหัวใจเราเนาะรับเอาความไม่รู้มาเป็นความรู้ที่ดีและยอดเยี่ยมมากนะคะ อย่าให้ตัวเองอ่ะอยู่แต่ในคุกของความไม่รู้นะคะ ความไม่รู้อ่ะหาได้ง่ายๆนะคะ บนโลกออนไลน์บนโลกโซเชียลจะทำให้คุณได้รู้ว่าอ้าวความไม่รู้นี่จริงๆแล้วฉันไม่น่าเสียเวลาเลยนะคะ ทั้งๆที่มันมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้เรียนรู้หมดเลยค่ะทุกคน และก็สิ่งที่สามเลยนะคะ วันนี้เราในเมื่อเราแบบมีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วนะคะ แล้วก็แบบรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วนะคะ เราต้องเริ่มต้นฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะว่า ความก้าวหน้าของเรานั้นนะคะ มันแบบต้องมาจากการลงมือทำเท่านั้นนะคะ ไม่มีคนสำเร็จคนใดที่สำเร็จหรือว่าก้าวหน้าจากการไม่ลงมือทำค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันไม่มีของฟรีในโลกหรอกนะคะ จริงๆของฟรีในโลกก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ต้องเอาอะไรเอาเงินหรือว่าสิ่งของไปแลกแต่มันคือเราต้องเอาใจของเราแลกค่ะ แลกด้วยความทุ่มเท แลกด้วยการเรียนรู้ แลกด้วยการพัฒนา แลกด้วยการแบบยืนหยัด แลกด้วยการแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าวันนี้เราต้องการความก้าวหน้า เราต้องลงทุนทางใจของเราให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่มันคุ้มค่ามากๆที่สุด ถ้าคุณลงทุนไปก็คือการลงทุนด้วยใจเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ลงทุนโลกภายนอก ปรับเปลี่ยนโลกภายนอก แต่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนโลกภายในได้นะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็แค่ฝึกฝนตัวเองต่อไป ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ถ้าเรามุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ ครูนูเชื่อมั่นในตัวของหนูเองค่ะ ครูนูพัฒนาตัวเองทุกๆวัน และก็ฝึกโลกภายในของครูนูทุกๆวันนะคะ เพราะว่าครูนูอ่ะตั้งเป้าที่ใหญ่มากๆค่ะ <laughs> เคยเลยมั่นใจว่ายังไงฉันก็สำเร็จนะคะ เพราะว่าฉันต้องผ่านบททดสอบที่มันยิ่งใหญ่ ถ้าเราผ่านผ่านบททดสอบแค่เล็กๆ เราก็เป็นคนเล็กๆ แต่เราฝันใหญ่เราก็ต้องผ่านด่านที่มันใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่นะคะ จะยิ่งใหญ่ได้ก็ต้องผ่านลมผ่านฝน ผ่านพายุเยอะแยะมากมายค่ะ ถ้าเราต้องการเป็นแค่ต้นไม้เล็กๆ อายุไม่ยืนแบบนี้ อายุไม่มั่นคง ไม่เป็นต้นไม้ สองสามพันปี <laughs> เราก็ต้องแค่เจอลมเจอฝนเล็กๆน้อยๆนะคะ ฉะนั้นแล้วทุกคนต้องทุ่มเทอย่างสุดๆเลยนะคะ แรกๆอาจไม่เข้าใจทำต่อไปเถอะค่ะ เพราะว่าชีวิตของเรามันต้องไปต่ออย่างแน่นอน ถ้าคุณไม่ไปต่อคุณก็ต้องแบบ ล้มลงเหรอคะ หรือว่าเป็นต้นมะเขือต้นถั่วงอกอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ฉะนั้นทุกคนก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะ โดยใช้สามวิธีนี้นะคะ ที่ครูนูนำมาฝากในวันนี้ ฝึกฝนเรียนรู้นะคะ เล่นไม่เลิกกัดไม่ปล่อยไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าเรามีฝันที่ใหญ่นะคะ ฝันใหญ่ยังไงยังไงต้องสำเร็จ แต่ต้องทุ่มเทให้มันสุดใจ ทุ่มเทให้มันเยอะกว่านี้นะคะ ฝึกฝนตัวเองต่อไปยังไงยังไงนะคะ เดี๋ยวเส้นทางเดี๋ยวผู้คนนะคะ สถานการณ์นะคะ จะเข้ามาหาคุณเองอย่างแน่นอนค่ะ ครูนูเชื่อแบบนี้นะคะ เพราะคนสำเร็จบอกมาแบบนี้เราไม่เถียงเราไม่ถามนะคะ เรารู้เลยค่ะ ยิ่งเรียนยิ่งรู้เนาะ ยิ่งเรียนยิ่งก้าวหน้า ฉะนั้นนำความก้าวหน้าของคุณในทุกๆวันนะคะ วันนี้คุณอาจจะยังก้าวไม่ได้ไกล แต่คุณก้าวแบบหนักแน่นน่ะ ยังไงคุณก็สำเร็จแน่นอนนะคะ ถ้าวันนี้อย่างครูนูนะคะ ครูนูบัญญัตินิยามตัวเองไว้แล้วว่าทุกความก้าวหน้าของฉัน ทุกการพัฒนาของฉัน ฉันจะนำมาส่งต่อถ่ายทอด เพราะว่าทุกครั้งที่เราส่งต่อถ่ายทอด เรา รู้อย่างแน่ชัดว่าเราพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะเราจะเก็บไว้ทำไมเนาะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณรู้ไว้เลยว่าทุกคนสำเร็จได้อย่างแน่นอน ขอเพียงแค่เรามุ่งมั่นเราตั้งใจเราพัฒนาตัวเองต่อไป ลงมือทำเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่ลงมือทำไม่มีทางสำเร็จแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะ ใครที่ต้องการพัฒนาตัวเองยืนหยัดตัวเองอย่างยอดเยี่ยมนะคะ และต้องการเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกต่อไป ก็ต้องอทำมันเหมือนที่ครูนูทำนี่แหละเพราะเรามีฝันใหญ่เนาะ <laughs> ค่ะฉะนั้นแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเพจครูนูนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจและครูนูก็ขอส่งพลังใจที่ยิ่งใหญ่นี้ออกไปสู่ทั่วมุมโลกทุกๆวันนะคะก้าวหน้าในทุกๆวันก้าวเล็กๆก้าวแน่นๆนะคะ ทุกคนยังไงยังไงก็มั่นคงยั่งยืนอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ไหมในวันพรุ่งนี้นะคะ รักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะบ๊ายบาย